สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เป็นยังไงเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับหลังจากที่หวยออกไปแล้วครับมีผู้ใดโชคดีนะครับเมื่อนี้ สามเก้าห้ากับสี่สามนะครับสามเก้าห้าบน สี่สามล่างก็คิดว่าก็สิมี พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหลายคนก็สิโชคดีอยู่เนาะครับหลายคนก็สิผิดหวังครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่โชคดีสำหรับงวดนี้นะครับ และขอแสดงความเสียใจกับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่พลาดหวัง ในวันนี้คือกันครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับชีวิตต้องเดินต่อไปครับ อย่างไรก็อย่าฝ่าท้อเด้อครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ สู้ต่อไปครับ ส่วนตัวเลขแนวทางแต่ละหลายสำนักเพิ่นให้มากก็ ก็มีเขามีหลุดหลายสำนักก็เข้าหลายสำนักก็หลุดนะครับ ก็ต้องขอแสดงความดีใจกับหลายๆสำนักที่งวดนี้ก็ ไปต่อ ได้นะครับคือสอบผ่านนะครับ แล้วก็หลายสำนักที่งวดนี้บ่เข้านะครับ หรือบ่ผ่านสำหรับงวดนี้ครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ ต้องขอแสดงความเสียใจกับทุกๆสำนักและที่บ่เข้านะครับ เขาบ่เข้าทางช่องก็ตามคือเก่าครับอย่างใดก็ต้องขอขอบคุณทุกๆสำนักที่ให้แนวทางมานะครับ บ่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้านะครับตัวเลขมันก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ มันก็มีเข้ามีหลุดบาง งวดก็เข้า ครับบางงวดก็หลุด คือของพศคือกันครับสำหรับ งวดที่ผ่านมา ที่ออกมาเมื่อนี้แหละครับก็รู้สึกว่า หลุดนะครับของพศหลุด เพราะว่าสิเป็นเลขจับคู่หรือเลขติดหลุดมัดครับงวดนี้ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ หลุดยังจังเลยครับงวดนี้จะมีไปต่อได้ก็คือ ผ่านฉลุยก็คือเลขดับหลักหน่วยนะครับเลขดับหลักหน่วยก็ยังไปต่อได้สบายอยู่ครับ ส่วนเลขจับคู่ก็หลุดเลขวิ่งก็หลุดครับ ของพศนะครับอันนี้พูดถึงของพศก็บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็เฮ็ดออกมาใหม่แล้วครับ งวดนี้เอา งวดนี้เลขเด่นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อยครับหลังจากหวยออกนะครับ เลขดับหลักหน่วยบนอ่าผ่าน ไปต่อได้นะครับของพศครับเลขธูปก็บ่เข้าครับ เลขธูปไปจุดเมื่อวานก็บ่เข้า ไปเข้าลาวสะก่อนนะครับก็เลยบ่ได้มาเข้าไทยนะครับ ไปต่อคือ ที่ผ่านฉลุยก็คือ เลขดับหลักหน่วยบนนะครับหกนะครับนี่ตัวอย่างครับ หกดับหลักหน่วยบนครับก็ดับสนิทนะครับวันนี้ไปต่อได้คือเก่าครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งสำนักใดแน่ที่ เขานะครับ เอาเริ่มต้นก็มี ปูแปดศอกอาจารย์สมหวังนะครับ เพิ่นส่งนะครับเพิ่นส่งเมื่อนั้นปูเขียนให้นะครับเก้าหกสี่กับสี่สามครับ ครับเก้าหกสี่กับสี่สามครับอันนี้ก็ เข้านะครับ มันเดี๋ยวบอกให้ชัดนะครับ อันนี้ของอาจารย์สมหวังปูแปดซอครับ ตรงๆครับสี่สามลางพร้อมครับอ่ะ ก็ดีใจน้ำเพิ่นนะครับก็ดีใจกับอาจารย์สมหวังครับผ่านฉลุยเลยครับงวดนี้ครับ ต่อไปครับพี่น้องครับซีต่อไป อวัดดงนาเพลินนะครับ อาจารย์วัดดงนาเพลินนี่ก็ไปเขาเลขฝันเพิ่นครับ สี่เก้าห้านะครับเอาตัดออกมาก็เต็มเต็มขึ้นกันครับนี่ครับของอาจารย์วัดดงนาเพลินครับ ไปเขาเลขฝันครับ ต่อไปครับมีภายในครับต่อไปก็เป็น ของกาพารวยครับ เลขบนปูครับเลขบนปูศูนย์เก้าห้านะครับ เพิ่นบนให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับศูนย์เก้าห้า ก็เข้าศูนย์เก้าห้าครับของกาพารวยครับ พศกสิตามให้คือเก้าครับ เดี๋ยวจะตามน้องก้าให้คือเก้าครับรู้สึกว่าช่วงนี้น้องก้าแม่นครับ เอาต่อไปครับ น้องเฟิร์นนะครับ ของน้องเฟิร์นนี่ฝันนะครับเลขฝันเฟิร์นสี่สามตรงๆคือกันครับเลขฝันน้องเฟิร์นนะครับ แต่พี่น้องว่าได้ได้เบิ่งคลิปน้องเฟิร์นก็ ก็สิเห็นอยู่นะครับตัวเลขแนวทางของเฟิร์นเขานะครับ ต่อไป ปูทุดงดอนงวนเขาแต่เลขวิ่งสี่นะครับ วิ่งสี่นะครับ ต่อไปครับ เจ๊จินดา เขาแต่เลขวิ่งสายทหารของเพิ่นนะครับ สามครับวิ่งสามเม็ดเดียวครับ นี่นะครับเขาแต่เลขวิ่งของเจจินดาครับก็ได้ครับ สายวิ่งสายหลุดไปต่อได้สบายครับ หลวงพี่แขกนะครับหลวงพี่แขกวันนี้ห้าเก้านะครับ หลวงพี่แขกให้มาครับหลวงพี่แขกรัฐบาลไทยเพิ่นให้ห้าเก้าหกมาครับ ตัดออกมาก็มีห้าเก้านะครับมีห้าเก้าห้าหก เก้าหกสามห้าสามเจ็ด ครับห้าเก้านะครับ แต่เราก็ต้องกลับออกครับเพราะอย่างไรเราก็ต้องกลับอยู่แล้วนะครับซื้อเลขนะครับ ห้าเก้าครับหลวงพี่แขกครับ หลวงพี่แขกนี่ก็ว่าธรรมดาครับ หาหน่อย เล่ากับเขา พระเอกครับ พอปีชานะครับ เห็นเลขหลายๆตัวนั้นมันเขียนหลายเทียสิครับที่เพิ่นเพิ่นมาเน้นให้เพิ่นมาเน้นให้ครับพี่ เขาตัวเน้นของเพิ่นครับเจ็ดเก้าห้าเก้านะครับ แล้วก็ ห้าสามสี่สามแล้วก็เจ็ดสามเพิ่นเน้นเน้นให้สี่สามเลยครับล่างพร้อมครับ ห้าเก้าบนนะครับ เกือบสามตัวแตกกันพอปีชานะครับ ตามต่อได้ครับพี่น้องซีพอปีชานี่ก็บ่ธรรมดาครับ เซียนอุบลเฮา ไปต่อได้สบายสบายครับพี่น้องก็อย่าลืม พอปรีชานะครับ เจเต็นรถครับ อยู่ในใบนี้มันจะมีของเจเต็นรถครับปูปูวัดศรีสุมังนะครับ ปูวัดศรีสุมังนี่ก็เก้าห้าเก้าห้าศูนย์นะนะเพิ่นเลขเพิ่นนะครับ มันก็เก้าห้าตรงๆเลยครับ แล้วเจเต็นรถนี่ก็สี่สามตรงๆคือกันครับเอาดูดูตัวเลขมันมีสอง สองสำนักนะครับมีเจเต็นรถนะครับ เจเต็นรถเพิ่นให้สี่สามตรงๆครับเพิ่นตัดออกมาให้ครับ ถ้าปูวัดศรีสุมังนี่ก็ เก้าห้าตรงๆคือกันครับ อาจารย์นิคมนะครับ ตามต่อได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เบิกทรัพย์ครับ ในนี้มันจะมีปูสายเขมิ้นกับเบิกทรัพย์นะครับทั้งสองสำนักกับเขานี่ครับเบิกทรัพย์เขาสี่สามเลยครับเลขฝันเพิ่นครับ เพิ่นกับตัวเน้นของเพิ่นนี่คือเก่าครับเพิ่นเน้นให้สี่สามคือกันครับโค้งสุดท้ายนะครับ เบิกทรัพย์เข้าสี่สามตรงๆนะครับ ปูสายเขมิ้นนี่ เขาหาเก้านะครับสี่ห้าเก้าเกือบสามตัวแตกเนาะครับเกือบสามตัวแตกปูสายเขมิ้น หาเก้าเก้าหามันดอกเก้าหานะครับ ตามต่อได้ครับหลายๆสำนักเอาสุดท้ายครับ หลวงพี่มีเส้นนะครับหลวงพี่มีเส้นครับ เขาแต่เหล็กวิ่งครับวันนี้หลวงพี่มีเส้นเฮาเขาแต่เหล็กวิ่งวิ่งห้าครับ เม็ดเดียวครับวิ่งหาเลขวิ่งของหลวงพี่มีเส้นกับสุดยอดครับอ่ะถ่ายคลิป ขอต่อกา ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ที่เขามาให้เป็น มาเขามาเป็นหมู่เป็นเพื่อนเขามาเป็นกำลังใจนะครับ อย่างไรก็พอกันไหมในคลิปหน้าเด้อครับ จะทีมกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับให้โชคโชคมันมันกันสุขสุขคนครับ ผู้ที่พลาดหวังในวันนี้ก็สู้ต่อไปครับงวดหน้าครับ เอาถ่ายคลิปก็ให้พี่น้องโชคดีเด้อครับพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ